สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับทางช่องอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะมาคำนวณสูตรหวยฮานอย3น้อยเหมือนเดิมเนาะค่ะ ประจำรอบของงวดวันที่ 26 เมษายน 2564 เนาะค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปส้มของงวดวันที่ 26 เรามาส้มของงวดเมื่อวานนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะก็คืองวดวันที่ 25 เมษายน 2564 เนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องทุกท่านด้วยเด้อค่ะ กับผลการออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะน้อยพิเศษก็ออก 935 ล่าง 82 เนาะค่ะน้อยปกติที่เล่าเล่นกัน ก็คือน้อยธรรมดาเนาะก็ออก 278 และ 52 น้อย VIP ออก 70913 เนาะค่ะ กับพิษเนาะค่ะเนาะบ่เข้าเนาะก็ขอโทษขออภัยกับทุกท่านเนาะก็ย้ำเสมอเนาะค่ะ การที่แอดให้หวยไปนี่ก็คือเป็นเพียงแค่สูตรคำนวณแค่นั้นเนาะค่ะกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เล่นหวยแต่ละครั้งโปรดมีสติเนาะค่ะ กะเข้ามา2วันติดต่อกันแล้วเนาะเมื่อวานนี้บ่เข้าเนาะจ้าวันนี้กะ จะมาแก้มือใหม่เนาะค่ะขอโทษขออภัยกับ FC ทุกท่านเนาะค่ะ เพราะว่าแอดกะเป็นแค่สูตรคำนวณของแอดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นรอบสามน้อยเนาะค่ะเนาะ สามน้อย รอบของวันที่26 เมษายน 64เนาะค่ะ กะ ย้ำเสมอเด้อค่ะการคำนวณของแอดกะคำนวณมาจากสูตรหวย ธรรมดาเนาะ สูตรหวยน้อยปกติเนาะค่ะที่เราเคยเล่นกันเป็นพื้นฐานมาเนาะค่ะเนาะ การให้หวยแต่ละครั้งการคำนวณแต่ละครั้งก็มีเข้ามีบ่เข้าเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมเด้อค่ะ จะได้เด่น8เนาะค่ะ เด่น8เด่น7เนาะค่ะเด่น8เด่น7เด่น8เด่น7เนาะค่ะ ขอโทษเด้อค่ะขยับกล้องแป๊บนึง ก็จะได้9 8 7 6เนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะจับคู่ก็จะได้ จับคู่เด้อค่ะจับคู่ก็จะได้80 89 88 87 87 86 70 78 79 77แล้วก็ 76เนาะค่ะ 2 4 6 8 10ทั้งหมดก็จะได้10คู่เนาะค่ะเนาะทั้งหมดก็จะมี10คู่ เด่นเนาะค่ะเนาะเด่น2เด่นวันนี้ก็จะมี เด่น8และเด่น7เนาะค่ะ พลาดบ่ได้คือ ชุด3ตัวเนาะค่ะเนาะ3ตัว3ตัวก็จะมี7 7 8เนาะค่ะ7 8 0 7 8 6 7 8 6เนาะค่ะ ตัวเน้นเนาะค่ะตัวเน้นของแอดก็จะมี เน้น87 77 80เนาะค่ะเนาะ86 76 70เนาะค่ะ ตัวสอบ ตัวที่แอดสอบเนาะค่ะเนาะ ตัวสอบก็จะมี80 87 86 76เม็ดเดียวเนาะค่ะเม็ดเดียวของแอดก็คือ86เนาะค่ะเนาะเม็ดเดียว กะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะก็ย้ำเตือนอยู่เสมอเนาะค่ะคำนวณสูตรแต่ละครั้งของแอดก็คำนวณมาจากสูตร น้อยปกติน้อยธรรมดาที่เราเล่นกันเป็นน้อยพื้นฐานอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะก็เป็นแค่การคำนวณเนาะค่ะก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะฝากไว้คือเก่าเนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ